สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราวันนี้คือ เงียบๆแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่เนาะนะคะ เงียบๆแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ เงียบๆแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่เนาะนะคะ The Union of Heart The Union of Heart Practice Compassion เหมือนคนที่แบบ รู้นะว่ามีความรู้สึกดีๆอยู่นะคะ รู้แหละว่า อยากดูแล อยากแบบว่าเอ่ย คำพูดดีๆนะคะ อ่อนไหวแหละ แต่ว่าเหมือนคนที่เหมือน อยากพูดอะ อยากคืนดีอะนะ The Union of Heart นะคะ เงียบๆก็อยากที่จะให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ พูดชื่นชม หรือ เมตตา คือพูดดีๆต่อกันน่ะ นะคะ เมตตาต่อกัน ใจดีต่อกัน อะไรอย่างเงี้ยน่ะ ใจดีต่อกัน เมตตาต่อกัน Sacred Union เห็นไหม Union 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 ออกมาแปลว่าพวกคุณเนี่ยต้องแบบไม่ใช่แค่เงียบ นะคะ ต้องห่างกันด้วยนะ ต้องต่างฝ่ายต่างเงียบแหละ แต่แบบ เนี่ย การ Union ก็คือการแบบว่าหลอมรวม การกลับมา การเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ให้เกียรติและให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของ คุณ เพราะมันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ก็อยากแบบ อยากอย่างนี้แหละ <laughs> อยากโอบกอดกันและกัน เห็นไหม อยากเป็นหนึ่งเดียวกัน อยากรักกันเหมือนเดิม อยากแบบว่า บางทีเขาก็อยากให้คุณใจดีกับเขาหน่อยนะคะ อย่าร้ายกับฉันนักเลย เมตตาฉันเถอะ เมื่อไหร่จะใจอ่อนนะ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ เมื่อไหร่จะใจดีกับฉันน่ะ Keep an open mind Children New Love It is safe for you to love ใครสักคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายไหม Romantic Feeling เห็นไหม จริงก็อยากเป็นอย่างเงี้ย อยากให้เรารักกันโรแมนติก อยากมีความรักที่แสนหวานโรแมนติกเนาะนะคะ อยากให้คุณ ยอมรับเนาะ ยอมรับ Children ในที่นี้อาจจะมีใครสักคนที่เด็กกว่าหรือเปล่า หรือ มีใครสักคนที่เด็กกว่า หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เหมือนอยากให้เปิดใจยอมรับในตัวกันและกันเนาะนะคะ ว่าเขาก็เป็นคนอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็อยากเริ่มต้นใหม่ให้มันรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิม It is safe for you to love มันรู้สึกปลอดภัยที่จะรักนะ มันเป็นความรักที่แสนดีแสนโรแมนติก ก็อยาก เหมือนอยากเริ่มต้นกันใหม่อะนะคะ อยากยูเนียน อยากเริ่มต้นกันใหม่อะ อยากกลับมานั่นแหละ ต้องดูก่อนคืออะไร อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะ ในกรณีที่เราไม่ได้เลิกกันนะคะ แค่งอนงอนเงียบ ต่างฝ่ายต่างเงียบ ก็อยากให้กลับมาเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิม กอดกันนะคะ โรแมนติกกันบ้างนะคะ พูดเมตตาอ่อนโยนต่อกันบ้าง อะไรอย่างนั้นนะคะ เงียบๆแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ฟ้าขอ energy ของคุณและเขาหน่อยค่ะ ขอ energy ของ random นี้ ของคุณและเขาหน่อย เก้าไม้เท้า เก้าเหรียญ Empress เอ้ยไม่ใช่ Emperor The Judgment นะ ก็อยากคืนดีนั่นแหละนะ แต่ใครสักคนหนึ่งก็ คำว่า Children เนี่ยอาจจะเป็นคนนิสัยเด็กก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนขี้งอน ขี้น้อยใจ ใครสักคนหนึ่งนะ นิสัยเด็กนะ The Paranormal Normal นะคะ เวทมนต์ เดี๋ยว จัดให้วางได้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ฟ้ามองว่านะเหมือนต่างฝ่ายต่างอยู่เนาะอีกคนนึงก็ ไม่เชื่อใจอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะคะแบบว่า protect ตัวเองแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็โฟกัสที่ตัวเองเนาะนะคะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วย เขาก็อาจจะแบบว่า คือยังไงอะ เหมือนไม่กล้าเข้าหานะคะ เหมือนไม่กล้าเข้าหาเหมือนตอนนี้คุณเหมือนงอนเขาโฟกัสที่ตัวเองเย่อหยิ่งไม่สนใจแล้วและตัวเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้ด้วยเนาะมันก็เลยทำให้แบบว่า อยากคืนดีนะแต่แบบ นะคะ แต่แบบว่า อีโก้ไงนะแล้วนิสัยเอาแต่ใจนิสัยเด็กนิสัยขี้งอนอะไรอย่างนั้นนะคะมันยังมีอยู่ก็เลยแบบว่า นะแต่มันมีแรงดึงดูดนะมันเหมือนมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ paranormal นะมันเหมือนมี พลังเวทมนต์พลังบางสิ่งบางอย่างดึงดูดกันและกันอยู่ตรงนี้นะคะไปไหนไม่รอดก็คือเหมือนมีความรู้สึกดีอ่ะมันไปไม่ได้มันความรู้สึกพิศวาสหลงไหลอะไรอยู่ตรงนั้นอยู่เนาะนะคะ อยู่ในพื้นต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบปลอดภัยแต่อีกฝ่ายก็เฝ้ามองอยู่ว่า เมื่อไหร่อีกฝ่ายหนึ่งจะใจอ่อนนะอีกฝ่ายหนึ่งก็โฟกัสที่ตัวเองรักตัวเองแล้วอะนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนนะคะเมื่อไหร่จะมองมาที่เมื่อไหร่ที่ จะแบบ จะโดนง้ออ่ะเหมือนคนที่แบบมีอีโก้แล้วแบบว่าไม่รู้ดิอยากให้เริ่มก่อนอะไรอย่างนั้นนะด้วยนะ จริงๆอ่ะ Judgment นี่คือแบบ นะคะ ไปไหนจากกันไม่รอดหรอกยังไงก็ได้คืนดีกันนะแต่ว่าเพราะมันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างดึงดูดกันอยู่ตรงนี้นะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในเวลานี้หน่อย Nine of Swords รอเขา take action รอเขามาเคลียร์รอเขาแบบแสดงออก นะคืออาจจะไม่ทำอะไรแล้วอะไรอย่างนั้นนะ Two of Wands ก็รอเห็นไหมก็รอ ก็เข้ามาสินะคะก็มาเคลียร์ให้เร็วด้วยนะอะไรอย่างนั้น นะคะ ก็ไปต่อได้ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ เก้าถ้วย จะรอแบบสวยๆอยู่ตรงนี้แหละ หก of Swords เหมือนอยู่ห่างๆอะนะคะ เฝ้าระวังอยู่ห่างๆอยู่แบบใน comfort zone ของตัวเอง แบบว่าพื้นที่ปลอดภัยแล้วมีความสุขอะไรอย่างนั้นนะคะ เนาะนะคะ ก็เหมือนคนที่แบบ no สน no care เหมือนกันนะ เย่อหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนไม่อยากที่จะสนใจแล้วให้เขารอให้เขา take action แล้วก็พยายามเองแล้วกันนะคะ ขออยู่ห่างๆไว้ก่อน ห่างกันสักพัก <laughs> ห่างกันสักพักนะคะ อยากมีความสุขแหละนะคะ ก็อยากมีช่วงเวลาที่ดีมีความสุขอะ ตอนนี้รู้สึกว่า ขอให้ตัวเองได้สบายใจก่อนนะ เก้าถ้วยอะนะคะ ขอให้ตัวเองได้สบายใจก่อน ขอห่างๆ แล้วให้ตัวเองสบายใจก่อน ก็รอดูว่าเขาให้เขาพยายามแล้วกันเนาะ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ อยู่คนเดียวก็สบายใจดีนะ ห่างกันสักพักหนึ่งก็ดีเหมือนกัน อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มาดูแล้วเขาล่ะ ลองห่างกันสักพักดู ลองถอยคนละก้าวดูอะไรอย่างนั้นเนาะ แล้วตัวเขาเป็นยังไง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้เป็นยังไงคะ Queen of Swords ว่าแล้วอ่ะ คุณต้องด่าใส่เขาแน่นอน เขาต้องถึงบอกว่า เฮ้ย ทำไมแบบ อยากให้แบบว่าใจอ่อนเมตตาอะไรอย่างนั้นนะ ถึงว่านะคะ อยากให้เปิดใจ นิ่ง เขามองว่าคุณน่ะนิ่งแล้วแบบนิ่งมาก นิ่งสุดๆนะคะ นิ่งสุดๆ เงียบสุดๆ นะคะ ราชินีถือดาบอะ ราชินีน้ำแข็งไปแล้วนะคะ เย็นชาแล้ว ห้าถ้วย เขาก็เสียใจอ่ะ <laughs> เขาเสียใจนะคะ เขาเสียใจ ที่มันเกิดเหตุการณ์นี้เนาะนะคะ ที่มันเรื่องที่มันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นออกมาคือ The World คุณยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ The World นะคะ เขาก็รู้แหละว่า มันจะ การที่จะพยายามเข้าไปในโลกของคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันเหมือนเป็นเรื่องที่ยากแล้ว ทำไมไม่มีเขาอะ ทำไมการที่ไม่มีเขาอะ ทำไมคุณ ดู แบบมีความสุขจังในโลกของคุณอะไรอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะแสดงออกว่าคุณมีความสุขดีก็ได้นะคะ โพสต์แบบใช้ชีวิตปกติ โพสต์แบบว่ามีความสุขดี ใช้ชีวิตประจำวันปกติอะไรอย่างนั้นนะ ทำไมเขาเสียใจ นะคะ ทำไมดูคุณแบบ นิ่งเฉย ไม่สนใจ ไม่แคร์นะคะ ดูเงียบเลยนะ เหมือนคุณไปอยู่ในโลกของคุณแล้วอะไรอย่างนั้นนะคะ เขาก็รู้ว่าต้องพยายามเหมือนกันนะ 5ไม้เท้านี่นะคะ ที่จะเข้าไปในโลกของคุณ คุณยังเป็นโลกทั้งใบของเขาอยู่นั่นแหละนะคะ Emperor นะ คนวันอังคารนะคะ ธาตุไฟ Judgment ธาตุน้ำนะคะ ธาตุลม ธาตุลม The World ธาตุดินนะคะ วันเสาร์ วันอังคาร ต่างฝ่ายต่างแบบอยู่แบบว่า แต่ก็แบบดูๆอะเนาะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะดูพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็แบบว่า เหมือนคนที่ไม่กล้าที่จะเข้ามาหา เหมือนคนที่ไม่กล้าที่จะเข้ามาก่อนอะ ด้วยความที่ก็มี The Emperor อะนะคะ จีบเก่งเหรอไม่เก่งหรอก อีโก้หนักมากนะคะ Emperor นะคะ แล้วตัวเขาก็คิดว่าเขาก็มีดีอะไรอย่างนั้นด้วยนะ เดี๋ยว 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 ยังไงก็อยากยูเนียนนะคะ ฟ้าขอดูด้วย เงียบๆแบบนี้เขาคิดจะทำอะไร เขาจะมีอยาก take action อยู่แล้ว อยากมาหา อยากมาเจอ อยากพูดคุยนะ อยู่แล้วนะคะ ร้อนรุ่มอยู่แล้วนะคะ The Star ก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ เหมือนคนที่รวบรวมความกล้ามากๆนะ <laughs> รวบรวมความกล้า Six of Cups เห็นไหม อยากคืนดีแหละ หวาย มีความหวังที่จะได้คืนดีอยู่นะ Knight of Wands เนี่ยไม่ใช่คนที่จะหยุดนิ่งนะคะ จะพยายามเต็มที่ลุกไปข้างหน้า ไม่หยุดหรอกนะ นี่นะคะ 10 เหรียญให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม บางคนในที่นี้อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้ คืออยากให้เราเป็นเหมือนเดิมอะนะ แฮงแมน รอก่อน รอเขาก่อนแล้วกัน รอเขาหลุดจาก <laughs> บ่วงอีโก้ของเขาก่อนแล้วกันนะคะ ยังติดอยู่ในบ่วงนั้นอยู่ ติดอยู่ในความกลัว ติดอยู่ในอะไรของเขาอยู่นะ เป็นคนที่มีค่านะคะ อู้ Two of Cup Tower มากับ Two of Cup นี่แบบ อยากให้กลับมารักกันเดี๋ยวนี้ตอนนี้กระทันหันใจร้อนนะคะ โอ้ สี่ไม้เท้า ฟ้ามีความรู้สึกว่า เห็นไหม Temperance นะคะ พลังงานเชื่อมถึงกันอยู่ พลังงานเชื่อมโยงการปรับความเข้าใจอะไรอย่างนั้นนะ ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนนะคะ พลังงานมันดึงดูดกันและกันมากๆนะคะ แล้วก็ ตัวเขาก็ไม่ว่าจะตอนนี้ คือ เหมือนเขากวนประสาทอะ <laughs> เหมือนไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ตัวเขากวนประสาทหรือเขาอาจจะคิดว่า คุณกวนประสาทเขาก็ได้นะ แต่ว่าคุณคือคนที่สำคัญมากๆนะคะ Eight of Pentacles นะคะ เป็นคนที่มีค่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเขา เป็นอะไรที่ เหมือน ของสำคัญนะคะ นั่นแหละคือคนที่เขารักนะคะ คือเขาอยากที่จะเหมือนคนที่แบบ อยากที่จะแบบว่าทำอะไรก็ได้ที่มันมัดตัวคุณไว้อะ ไม่ปล่อยไปไหนแล้วอะไรอย่างนั้นนะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกันนะ ฟ้ามองว่าเขาอยากที่จะรวบรัดด้วยซ้ำไปนะ ถ้ากลับมาคืนดีครั้งเนี้ย อยากที่จะรวบรัดหรือทำอะไรก็ได้ที่ให้รู้สึกว่าฉันเป็นคนของคุณนะ แสดงออกให้แบบ ให้รู้ไปเลยว่าเนี่ยคือคนของฉันหรือรวบรัดคุณไว้ให้ไม่ให้ไปไหนอีกแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มีความรู้สึกแบบว่า อยากมัดคุณไว้ไม่ให้ไปไหนอีกแล้ว นะคะ ไม่ให้คุณไปไหนอีกแล้ว อยากให้แบบอยู่ตรงนี้ นะคะ แบบ เขาน่าจะพิศวาสคุณกระทันหันเหมือนโดนเวทมนต์ มันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ฟ้ามองว่าเป็นการที่คุณรักตัวเองนะ โฟกัสที่ตัวเอง เป็น9เหรียญนะ เป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองนะคะ มันเลยทำให้คุณแบบว่าคุณชัดเจนกับตัวเอง นั่นแหละ มันทำให้ยิ่งทำให้คุณมีค่าขึ้นมานะคะ เป็นหนึ่งเหรียญ เป็นคนที่แบบ น่าไขว่คว้า น่าปรารถนา น่าต้องการ เหมือนเป็นเวทมนต์บางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดมากๆนะคะ นะ มีพลังงานดึงดูดมากๆ หรือซึ่ง it is safe for you to love เนี่ย เหมือนเขาจริงๆนะคะ อยากที่จะรวบรัดจริงๆ อยากเป็นหนึ่งเดียว อยากยูเนียน อยากเป็นอะไรที่มันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอะไรอย่างนั้นอะนะ แต่งงานหรืออะไรก็ตามที่ให้มันรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะแบบว่า ไม่ปล่อยไปไหนแล้วนะ อะไรอย่างนั้นนะนะคะ ความรู้สึกมันส่งออกมาอย่างนี้ แล้วเขาเหมือนจะทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วเขามีความรู้สึกว่า ขอพร ขออธิษฐาน ขอให้เป็นดั่งที่เขาหวังเถอะนะคะ ดั่งที่เขาหวังเถอะนะ เขาจะ take action แล้วนะ เขาจะทำให้มันได้ เขาจะพยายามให้มันได้นะคะ คือถ้าคืนดีครั้งเนี้ย คือไม่ปล่อยแล้วนะ อะไรอย่างนั้นนะนะคะ เหมือนแบบว่า คุณน่าจะมีเสน่ห์มากๆ เขากลัว New Love ขึ้นมาเนี่ย มีใครเข้ามาใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ กลัวว่าคุณจะไปเจอคนใหม่ กลัวว่าคุณจะไปเปิดใจให้กับคนใหม่ ไปเปิดใจให้คนที่เขาเด็กกว่าหรือเปล่าคนใหม่หรือเปล่า หรือเขาก็คิดแบบเด็กๆนั่นแหละนะคะ คิดแบบเด็กๆนั่นแหละว่ากลัวคุณจะไปมีคนใหม่อะไรคือเขารักคุณมากนะฟ้าว่า นะ คุณยังเป็นแบบ the world นะคะ แต่คุณก็อาจจะร้ายๆหน่อยคือร้ายยังไงก็ตามนะเขาก็มองรู้สึกว่า เฮ้ยเขากลัวด้วยว่าคุณจะไม่ใจอ่อนให้เขาอ่ะ เพราะคุณถือดาบแล้วอะนะคะ เอาล่ะนะอะไรที่แบบว่า เขาจะยอมอะนะคะเหมือนแบบว่า ทำทุกอย่างแล้วนะคะ สรุปให้หน่อย หนึ่งไม้เท้าค่ะ เดเวอร์ รักต่างวัยหรือเปล่าคะ ดินน้ำลมไฟมาหมดเลยนะ คนวันอังคาร คนวันเสาร์ ทำไมมีแต่วันอังคารกับวันเสาร์ เหมือนเริ่มต้นรักกันใหม่อีกครั้งจริงๆนะ <laughs> เหมือนเริ่มต้นรักกันใหม่อีกครั้งจริงๆ Seven of Cups นะคะ คือเป็นคนที่ใช่นะแล้วมอง เหมือนเป็นคนที่ เขามองเห็นในอนาคตมองเห็นเป้าหมายความฝันในอนาคตเป็นคนที่ เขาอยากที่จะสร้างอนาคตด้วยนะมีการ take action อย่างแน่นอนมีการเคลียร์อะไรกันอย่างแน่นอนเนาะนะคะ แต่ว่าฟ้ามองว่า คุณจะปล่อยให้เขาพยายาม จะปล่อยให้เขาพยายามเพราะว่า คุณไม่เชื่อใจเขาเนาะนะคะว่า ฉันเป็นตัวเลือกของใครหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะ คนวันพุธก็มานะคะ วันพุธมาอีกแล้ว Magician วันพุธธาตุลม รอดูเขาพิสูจน์ตัวเองนะคะ Empress อ่ะ หกถ้วย แปดดาบ เหมือนแบบว่าก็อยากคืนดีนะ แต่ว่ามันยังติดปัญหาที่ เขาต้องแก้ไขส่วนนี้นะคะ คือเขาต้องแก้ไขในส่วนนี้ปัญหาที่มันติดอยู่เขาต้องแก้ไขในส่วนนี้ มากๆนะคะ หรือว่ามันติดที่แบบว่า ประเทศยังบล็อกอยู่หรือเปล่ายังคืนยัง มันติดปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ก็อยากคืนดีนั่นแหละนะ ก็รอเขาอยู่รอเขากลับมา ก็อยากคืนดีกันนั่นแหละนะคะ แต่คุณกลับมาเป็นความสุขให้กับตัวเองแล้ว รักตัวเองเป็นพื้นที่เป็นความสุขให้กับตัวเองแล้ว นะคะ ก็รอการคืนดี รอการแก้ไข รอปัญหาที่มัน มีอยู่เนี่ย ให้เขาเคลียร์นะ ให้เขาจัดการ ให้แก้ไข มันถึงจะเริ่มใหม่ได้นะคะ มันถึงจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ ต้องเคลียร์ปัญหาที่มันติดอยู่ให้ชัดเจนนะคะ เพราะตอนนี้ฟ้ามองว่าคุณชัดเจนกับตัวเอง ถ้าเขา จะอยากยูเนียนนะ เขาต้องเคลียร์อยู่แล้วนะคะ แล้วฟ้ามองว่าเขาอยากที่จะทำอยู่แล้ว แต่ตัวคุณก็คิดว่ามันยังติดปัญหาตรงนี้อยู่ มันยังมีปัญหานั้นติดอยู่ นะ ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรนะ ให้รอให้เขาเคลียร์ค่ะ ตัวคุณ รออยู่แล้วนะคะ รออยู่แล้วรออย่างมีความสุขอยู่แล้ว รอที่จะคืนดีอยู่แล้ว แต่ว่าให้เขาเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ สำหรับแรนดอมนี้เนาะ คนวันศุกร์นะคะ คนวันพุธ น่าจะอยู่ห่างออกไปเนาะ น่าจะห่างกัน ถ้าไม่ได้ห่างกันก็ ห่างใจอะใจ คือขออยู่ห่างๆนะคะ ขอถอยห่างออกมาอะไรอย่างนั้นน่ะ ให้เขาได้เคลียร์ตัวเองนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ